เรื่องเล่าสามนาที สาระดีๆการเงินการคลัง ตอนไม่มารับหลักประกันสัญญาคืนต้องทำอย่างไร หน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่งแจ้งว่า มีคู่สัญญาจำนวนมากที่ยังไม่ดำเนินการขอคืนหลักประกันสัญญาที่นำมาวางไว้ตามสัญญา จึงได้มีหนังสือหารือกรมบัญชีกลางว่า หากคู่สัญญาไม่มีหนังสือขอรับหลักประกันสัญญาคืน สามารถดำเนินการคืนได้เลยหรือไม่ และหากติดต่อคู่สัญญาให้มารับหลักประกันสัญญาไม่ได้ ต้องดำเนินการอย่างไร คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ ได้พิจารณาแล้วมีความเห็นดังนี้ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งกำหนดว่า ให้หน่วยงานของรัฐ คืนหลักประกันให้แก่ผู้ยื่นข้อเสนอ คู่สัญญา หรือผู้ค้ำประกันตามหลักเกณฑ์ดังนี้ หลักประกันสัญญาให้คืนแก่คู่สัญญา หรือผู้ค้ำประกันโดยเร็ว อย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว ประกอบกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามสามหนึ่ง บัญญัติว่า ถ้าเจ้าหนี้บอกปัดไม่ยอมรับชำระหนี้ก็ดี หรือไม่สามารถจะรับชำระหนี้ได้ก็ดี หากบุคคลผู้ชำระหนี้วางทรัพย์อันเป็นวัตถุแห่งหนี้ไว้ เพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้แล้ว ก็ย่อมเป็นอันหลุดพ้นจากหนี้ได้ ความข้อนี้ท่านให้ใช้ตลอดถึงกรณีที่บุคคลผู้ชำระหนี้ไม่สามารถจะหยั่งรู้ถึงสิทธิ์ หรือไม่รู้ตัวเจ้าหนี้ได้แน่นอน โดยไม่ใช่เป็นความผิดของตน และมาตรา สามสามสาม วรรคหนึ่งบัญญัติว่า การวางทรัพย์นั้นต้องวางณสำนักงานวางทรัพย์ประจำตำบลที่จะต้องชำระหนี้ ดังนั้นจึงพิจารณาได้ในสองกรณี กรณีที่หนึ่ง หากหน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการติดต่อคู่สัญญาได้ หรือคู่สัญญามีหนังสือแจ้งขอคืนหลักประกันสัญญา ให้ดำเนินการคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญา หรือผู้ค้ำประกันโดยเร็ว อย่างช้าต้องไม่เกิน สิบห้า วัน นับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว กรณีที่สอง หากหน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้ และได้ดำเนินการตรวจสอบ และติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาที่สำนักงานพาณิชย์ หากปรากฏว่าคู่สัญญาไม่มีรายชื่อ หรืออยู่ในสถานะร้าง และหน่วยงานของรัฐได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว หากคู่สัญญาไม่มารับคืนตามกำหนดเวลาดังกล่าว หน่วยงานของรัฐจะต้องนำหลักประกันสัญญาไปวางณสำนักงานวางทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามสามหนึ่ง ประกอบมาตรา สามสามสาม ต่อไป เรื่องเล่าสามนาที สาระดีๆการเงินการคลัง ฟังได้ทุกที่ทุกเวลา ฟังย้อนตอนไหนก็ได้ เข้าถึงง่าย ได้ความรู้กับกูรูการเงินการคลัง จัดทำโดยสำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง